สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เป็นไงบ้างครับ มางานแต่งเราสองคนวันนี้ สนุกไหมครับ อาหารอร่อยหรือเปล่า ถ้าอาหารไม่อร่อยนะครับ ก็กินเข้าไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมันก็อร่อยขึ้นเองนะครับ ถ้าเครื่องดื่มไม่พอก็บอกกระซิบเดินมากระซิบก็ได้นะครับ แล้วเราสองคนจะจัดการให้เรียบร้อยเลย
ไม่ใช่ไม่มี
อ๋อไม่มีนะครับ
<laughs> หมดแล้วหมดเลย
<laughs>
เป็นไงบ้างครับวันนี้ได้แต่งงานดีใจหรือเปล่าครับ
ก็ดีใจนะคะดีใจมาก
ดีใจสิครับ
ไม่คิดว่าจะได้แต่งงานกัน
ครั้งหนึ่งในชีวิตครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตก็คืออยากแต่งงานกันอยู่ตั้งนานแล้ว แต่ว่ามันไม่มีโอกาส <laughs> ก็รักกันมานานแล้วด้วยครับผม
ถ้าเกิดงานนี้จัดไม่ดีเนี่ยงานหน้าจะจัดแบบไหนครับ
งานหน้าก็ไม่มีแล้วค่ะมีงานเดียว
งานหน้าไม่มีแล้วครับ มีงานเดียวแต่งครั้งเดียวครับผม
แต่ครั้งเดียวนะ
คนที่ไหนเขาจะแต่งหลายรอบเหรอคะ
แล้ว
กว่าเต้กับงามจะได้มาเจอกันมันลำบากมากไหมอ่ะ
ก็ลำบากนะ
ใช่ใช่ ถือว่าลำบากเลย ถือว่าลำบากมาก
มัน มีเรื่องราวหลายอย่าง
อุปสรรคก็เยอะ
งามไหนลองบอกนิสัยเตให้ฟังหน่อยสิอยากรู้จริงๆ
ขี้โมโห ขี้หงุดหงิด ขี้งอน แต่ก็มีส่วนดีๆก็มีเยอะค่ะ
เต ไหนเตลองบอกนิสัยของงามเนี่ยว่าเป็นยังไงไหนลองบอกให้เราฟังหน่อยสิ
ไม่พูดดีกว่า เก็บไว้ในใจดีกว่านะครับ เก็บไว้ในใจ
ทำไมที่ไม่พูดนี่มันเยอะหรือยังไง
ผม ไม่ใช่ดีดีทุกอย่างเลย ทุกอย่างดีหมด ทุกอย่างดีหมด จนแบบว่ามันทะลักออกมาจากใจจนพูดไม่ได้ครับ ถ้าพูดเดี๋ยวยาวยาวมากๆ สรุปว่าดีแล้วกันนะครับ
แล้วยังมีความรู้สึกอะไรในใจที่อยากจะบอกอีกหรือเปล่า
มันพูดยากนะครับ
ความรู้สึกในใจที่อยากจะบอก
ก็คือจริง ๆแล้ว
มองหน้ามองหน้าดิ
ก็รักกันนะเนาะ
รักกันรักกันจริง ๆ แล้วผมรักนะผมรักเขามาก ผมรักผู้หญิงคนนี้มากก็คือ เรามีเหตุการณ์ที่อุปสรรคคือตอนที่เราเลิกกันอ่ะ ครั้งแรกอ่ะผมยอมรับนะผมเสียใจมากเลย ผมเสียใจมากๆอ่ะจนแบบมันเด็กอ่ะ บอกแม่เนี่ยแม่รักผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงคนนี้เลิกกับเราแล้ว เราก็เสียใจ แต่แบบพอได้กลับมาครับคบกันอีกครั้งก็คือ ผมยิ่งรักเขามากกว่าเดิมอ่ะเหมือนว่าเราผูกพันกันแล้วก็คือ เราก็ยิ่งรักกันมากกว่าเดิมอะครับผม
มันขำ ไม่รู้จะพูดอะไร
เตเตไหนลองบอกความประทับใจของเตที่มีต่องามให้ฟังหน่อยสิ
ความประทับใจเหรอ ผู้หญิงนี้ เป็นคนที่พูดตรงด้วยเป็นคนที่พูดตรงผมชอบผู้หญิงที่พูดตรงเลยนะเขาไม่อ้อมค้อมอ่ะเขาอยากจะพูดอะไรเขาก็พูด แล้วก็เขาน่ารักเขาสวยเขามีเสน่ห์ ยิ่งเวลามองข้างนี่ ประมาณว่ากั้งเลยอ่ะน้องกั้งสามีตีตาเลย
กั้งนี่อยู่ในทะเลหรือเปล่า
<laughs>
แล้วงามประทับใจอะไรกับ เต
ความประทับใจเหรอ ก็หลายอย่างนะ อยู่กับเตมันก็มีรู้สึกมีความอบอุ่น เตดูแลดีอะไรอย่างเงี้ย
พูดสั้นจัง
สั้นๆ แต่มันก็อยู่ข้างในเนาะ
แล้วตั้งใจว่าจะมีหลานกี่คนเนี่ย
มีลูกสองคนครับ คนแรกเป็นผู้หญิงคนที่สองเป็นผู้ชายเพราะว่าเป็นผู้หญิงเขาจะได้
ไม่เอา เอาผู้หญิงทั้งคู่ไม่เอา
ก็ผู้หญิงทั้งคู่ก็ได้ครับแล้วแต่เขาเลยแต่อยากได้สองคนอยากได้สองคนสองคนพอ คือแบบเด็กผู้หญิงมันดีนะคือผมว่าสอนง่ายอ่ะ
แต่ตะกี้บอกอยากได้ผู้ชายเลยแสดงว่ากลัวเด็กกลัวไหมงาม
งามไม่กลัวหรอกแต่งามไม่ค่อยชอบเด็กผู้ชายอ่ะ <laughs> มันดูแลไม่เหมือนเด็กผู้หญิง
ได้ข่าวแม่มาว่าเตกลัวงาม
ใช่
ใช่ไหมครับ
ตะกี้บอกชอบลูกผู้ชายอยู่เลย
ก็ถามว่ากลัวไหมก็ ไม่ได้กลัวหรอกครับ ก็เกรงใจมากกว่า โบราณเขาบอกว่าผู้ชายที่กลัวเมียนะครับมักจะเจริญผมก็เลยอยากเจริญไงครับผมก็เลยกลัวเมียมั่งดีกว่ามั้ง
ไหนเตเคยบอกว่าเลิกกันไปแล้วแล้วกลับมาคืนดีกันได้ยังไงอ่ะ
ผมเองเจ้าบ่าวเองเจ้าบ่าวเอง ก็คือกลับมาคบกันครั้งที่สองก็คือเราอยากคืนดีกันมากกว่า คือพูดจริงคือพูดตรงๆคือเราสองคนรักกันแล้วด้วยรักกันมานานแล้วก็คือ มัน เหตุผลที่ไม่น่าเลิกก็มันก็เลิกไงเราถึงเลิกกันแต่พอแบบเหตุผลที่ไม่น่ากลับมาคืนดีกันอ่ะมันก็กลับมาคืนดีกันได้ไง สรุปก็คืออะไรครับสรุปเลย
มันไม่คาดคิดไงว่าจะกลับมาคืนดี
<laughs> ใช่ใช่ แต่สรุปจริงๆแล้วคือผมรักผู้หญิงคนนี้นะรักผู้หญิงคนนี้มากด้วย
ไหนไหน ไหนลองพิสูจน์ดิว่ารัก
เออรักกัน
โอ้ยไม่ว่าไม่ดีมั้ง
เฮ้ยไม่ดีไม่ดีมั้ง
เดี๋ยวดูในงาน
เดี๋ยวรอดูในงานดีกว่า
เดี๋ยวเราได้งานนะครับ
แล้วไหนอยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษหรือเปล่า
ก็ขอบคุณ ทั้งพ่อทั้งแม่ ทั้งตาทั้งยายทั้งป้าทั้งทุกคน ทุกคนที่มาในงานนี้ด้วยขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณมากๆครับผม
I love you for 1,000 more.
And all along I believed I would find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more.
อยากจะบอกว่า ผมไม่ใช่วิสุทธ์ในหนังละครนะครับและคุณก็ไม่ใช่กั้ง ผมเป็นแค่คนธรรมดา แต่คนธรรมดาคนนี้ขอสัญญานะว่าผมจะรักคุณคนเดียวเสมอไปครับ
I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000.
ก็รักนะแต่ว่า งามเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกเท่าไหร่
I believed I would find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000.